คุณเป็นคนหนึ่งหรือเปล่า ที่อยากสร้างรายได้หลักหมื่นหลักแสนต่อเดือนแบบง่ายๆ สบายๆ จะดีกว่าไหม ถ้าวันนี้คุณมีระบบอัจฉริยะสุดยอดระดับโลก ที่สามารถสร้างรายได้ให้คุณหลักหมื่นหลักแสนต่อเดือนแบบง่ายๆ สบายๆ เพียงแค่มีมือถือเครื่องเดียว และวันนี้เราทุกคนโชคดีมากๆ ที่มีระบบอัจฉริยะสุดยอดระดับโลก ที่สามารถสร้างรายได้แบบที่เราต้องการ ไม่ว่าเราจะอยู่มุมไหนของโลก เพียงแค่มีมือถือเครื่องเดียว เราก็สามารถสร้างกำไรเทียบเท่ากับเป็นเจ้าของร้านทองเลยนะ โดยที่เราไม่ต้องมีเงินลงทุนถึง 20 ล้าน ไม่ต้องแบกรับความเสี่ยงใดๆ ไม่ต้องหาทำเลให้ยุ่งยาก ไม่ต้องเสี่ยงกับการขาดทุน ก็สามารถสร้างรายได้แบบไม่มีเพดาน เงินไหลเข้าแม้เราหยุดทำ ตัดสินใจรับรายได้หลักหมื่นหลักแสนต่อเดือนแบบง่ายๆ สบายๆ วันนี้ รับฟรีแหวนทอง 99.99% ฟรีเลย 1 วง สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติม เมนไว้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ รีบๆ หน่อยนะ ความสำเร็จกำลังรอคุณอยู่